สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ aksononlearn กับครูบิวในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .6 อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ครูบิวจะมาสอนเรื่องอะไรนะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆจำได้ไหมคะว่าเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้าง จากคลิปแรกเราเรียนเกี่ยวกับตัวประกอบ คลิปที่ 2 เป็นเรื่องของจำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะ เปิดไปที่หน้าที่ 10 นะคะ มาช่วยพี่นกฮูกตอบคำถามกันก่อนดีกว่า พี่นกฮูกถามว่า 6 8 9 12 18 และ 24 จำนวนใดบ้างที่มี 4 เป็นตัวประกอบ จำนวนใดบ้างนะ จำนวนที่มี 4 เป็นตัวประกอบ แสดงว่า 4 จะต้องหารลงตัวนะคะ มีจำนวนไหนบ้างเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก 6ไหมนะ8 9 12 18 และ 24 เดี๋ยวมาเฉลยกันดีกว่า จำนวนที่มี 4 เป็นตัวประกอบได้แก่ 8 12 และ 24 นั่นเองค่ะ ถูกกันไหมเอ่ย ใครไม่ถูกแสดงว่าลืมไปทบทวนกันนะ อย่าลืมไปทบทวนกันเยอะๆ ฝึกทำกันเยอะๆ จะได้คิดคล่องทำคล่องนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาหาตัวประกอบของ 20 กันดีกว่านะคะ ตัวประกอบของ 20 จะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างเอ่ย จะต้องหาร 20 ลงตัวนั่นเอง มาดูกันว่าคำตอบที่นักเรียนได้ตรงกับของครูหรือเปล่าเอ่ย ตัวประกอบของ 20 ที่ครูได้มี 1 2 4 5 10 และ 20 มีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย มีทั้งหมด 6 ตัวนั่นเองค่ะ คำถามเขาถามว่าตัวประกอบคู่ใดบ้างที่มีผลคูณเท่ากับ 20 คู่ใดบ้างนะ ถ้าเป็นเลข 1 เลข 1 จะต้องจับคู่กับอะไรคะ ถึงจะคูณกันได้เท่ากับ 20 1 คูณกับ 20 เท่ากับ 20 นั่นเองนะคะ ถ้าเป็นเลข 2 2 ต้องจับคู่กับ 2 คู่กับ 10 ได้เท่ากับ 20 นะคะ 2 คูณ 10 ได้เท่ากับ 20 และคู่สุดท้าย 4 คูณ 5 ได้เท่ากับ 20 นะคะ มาดูที่ครูวงไว้นะคะ มี 2 คูณ 10 เท่ากับ 20 และ 4 คูณ 5 เท่ากับ 20 มีจำนวนไหนบ้างคะ ที่สามารถนำไปแยกตัวประกอบได้อีก มีจำนวนไหนบ้าง มี 10 และมี 4 นะคะ ไม่เป็นตัวประกอบเฉพาะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปหาว่าตัวประกอบเฉพาะที่คูณกันแล้วได้ 10 แล้วคูณกันได้ 4 มีอะไรบ้างค่ะ มาดูกันเลย ตัวแรก 10 แยกออกมาได้เป็นอะไรคูณกัน ตัวประกอบเฉพาะที่คูณกันแล้วได้ 10 มี 5 และมี 2 ตามที่โยงไปเลยนะคะ แล้วก็ ตัวประกอบเฉพาะที่คูณกันได้ 4 ก็คือ2คูณ2นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า 20 เท่ากับ 5 คูณ2คูณ2นะคะ ซึ่งการเขียนในการคูณของตัวประกอบเฉพาะเราจะเรียกว่าการแยกตัวประกอบนั่นเองค่ะ ต่อไปเราลองมาแยกตัวประกอบของ 48 อะไรเอ่ยคูณกันแล้วได้ 48 ติ๊กตอกติ๊กตอก จำได้ไหมอะไรคูณกัน2ตัวแล้วได้ 48 บ้าง ถ้าครูแยกออกมาเป็น8คูณ6 8 6 48 จริงไหมคะ8คูณ6ได้ 48 มีตัวเลขไหนบ้างที่ยังไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะ น่าทั้งเลข 6 แล้วก็เลข 8 เลย เลข 8 เกิดจากอะไรคูณกันคะ8 เกิดจาก2คูณกับ2คูณกับอะไรคะ2คูณกับ 4 และ 6 เกิดจาก2คูณกับ2คูณกับ3นะคะ เราก็จะได้เป็น4คูณ2คูณ3คูณ2นะคะ นี่แบบนี้เลย ต่อไปมีตัวไหนที่ยังไม่ใช่ตัวประกอบเฉพาะบ้างคะ4 2 3 2 มีเลขไหนที่แยกได้อีก มีเลข4นะคะ เลข4เกิดจากอะไรคูณกันเอ่ย เกิดจาก2คูณ2นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย ได้เป็น2คูณ2คูณ2คูณ3แล้วก็คูณ2ซึ่งเขาบอกว่าการคูณจำนวนที่เท่ากันหลายๆจำนวน สามารถเขียนในรูปเลขยกกำลังได้ เช่น2คูณกันกี่ตัวคะ2คูณกัน3ตัว2คูณกัน3ตัวเราจะเขียนในรูปเลขยกกำลังได้ว่า2ยกกำลัง3กลับมาดูที่48ของเรา48เกิดจาก2คูณกันกี่ตัวคะ นับก่อน 1 2 3 4ตัว คูณกัน4ตัว เพราะฉะนั้นเป็น2ยกกำลังอะไร กลายเป็น2ยกกำลัง4นะคะ2ยกกำลัง4คูณกับ3เราก็จะได้ว่า48เท่ากับ2ยกกำลัง4คูณกับ3นั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่2ในหนังสือเรียนหน้า11กันดีกว่า เขาบอกว่าแยกตัวประกอบของ54นักเรียนจะเห็นว่า54เท่ากับ2คูณกับ2คูณกับ27แต่ว่า2เป็นตัวประกอบเฉพาะแล้วใช่ไหมคะแต่ว่า27สามารถแยกต่อได้อีก27เกิดจาก3คูณกับ3คูณกับ9 9 สามารถแยกต่อได้อีกก็คือ 3 คูณกับ 3 เราก็จะได้ว่า 54 เท่ากับ 2 คูณ 3 ยกกำลัง 3 นั่นเองค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เราได้เรียนเกี่ยวกับการแยกตัวประกอบโดยการใช้การคูณไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมาแยกตัวประกอบโดยใช้วิธีการตั้งหารกันบ้างนะคะ เขาบอกว่าแยกตัวประกอบของ 48 48 เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ 48 เป็นจำนวนคู่ แน่นอนว่าถ้าเป็นจำนวนคู่ต้องหารด้วยอะไรลงตัว ต้องหารด้วย 2 ลงตัว 48 หาร 2 ได้เท่ากับเท่าไหร่ 48 หาร 2 ได้เท่ากับ 24 นะคะ ต่อไป 24 เป็นจำนวนคู่อยู่ไหม เป็น เพราะฉะนั้น 24 หารด้วย 2 ได้ใช่ไหมคะ 24 หารด้วย 2 ได้เท่ากับ 12 12 เป็นจำนวนคู่อีกเช่นเคย 12 หาร 2 ได้เท่ากับ 6 6 ยังเป็นจำนวนคู่อยู่ 6 หาร 2 ได้เท่ากับ 3 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าแต่ละตัวเป็นจำนวนเฉพาะหมดแล้ว 48 เกิดจาก 2 คูณกันกี่ตัวคะ 2 คูณกัน 4 ตัวก็เป็น 2 ยกกำลัง 4 คูณกับ 3 นั่นเองค่ะ จากที่เมื่อกี้ครูได้สาธิตการหาตัวประกอบโดยการตั้งหารไปแล้ว เด็กๆจะเห็นว่าครูไล่ไปจากเลข 2 ไปเลข 3 ใช่ไหมคะ เราจะเริ่มที่จำนวนเฉพาะที่มีตัวที่มีค่าน้อยที่สุดไปหาค่ามากนะคะ ในการหารเนาะ เดี๋ยวเราไปดูหนังสือของเราดีกว่า ดูตัวอย่างในหนังสือหน้าที่ 12 นะคะ ตัวอย่างที่ 3 เขาบอกว่าแยกตัวประกอบของ 144 เหมือนกันเลย เมื่อกี้ครูบอกว่าถ้าเป็นจำนวนคู่ให้เริ่มที่เลขอะไรนะ เริ่มที่เลข 2 เราจะเห็นว่าเกิดจาก 2 คูณกันกี่ตัว คูณกัน 4 ตัวก็เป็น 2 ยกกำลัง 4 เกิดจาก 3 คูณกันกี่ตัว คูณกัน 2 ตัวก็เป็น 3 ยกกำลัง 2 เราก็จะได้ว่า 144 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 4 คูณกับ 3 ยกกำลัง 2 นั่นเองค่ะ มาดูที่ตัวอย่างที่ 4 แยกตัวประกอบของ 228 เช่นกัน 228 เป็นจำนวนคู่หรือจำนวนคี่คะ เป็นจำนวนคู่ใช่ไหม จำนวนคู่ต้องหารด้วยอะไรลงตัวนะ ต้องหารด้วย 2 ลงตัว มี 2 คูณกันกี่ตัวคะ คูณกัน 2 ตัวก็จะเป็น 2 ยกกำลัง 2 คูณกับ 3 แล้วก็คูณกับ 19 นั่นเองค่ะ ต่อไปเมื่อกี้เราได้สอนการแยกตัวประกอบโดยการคูณและการตั้งหารไปแล้ว อีกหนึ่งวิธีเราสามารถแยกได้โดยใช้แผนภาพต้นไม้ มาดูกันเลยนะคะ ตรงนี้เขาบอกว่า 96 96 เกิดจากอะไรคูณกัน เกิดจาก 12 และ 8 12 และ 8 เป็นจำนวนเฉพาะหรือยังคะ ยังไม่เป็นใช่ไหม สามารถแยกได้อีก เขาบอกว่า 12 เกิดจาก 4 คูณกับ 3 และ 8 เกิดจาก 4 คูณกับ 2 ซึ่งมาดูที่ 12 กันก่อนนะคะ 4 คูณกับ 3 แต่ 3 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เราไม่สามารถแยกได้อีก แต่ 4 ยังไม่เป็นใช่ไหม เราต้องแยกอีก 4 เกิดจาก 2 คูณ 2มาดูที่เลข 8 8 เกิดจาก 4 คูณ 2 นะคะ ตรงนี้ 4 คูณ 2 4 สามารถแยกได้อีก 4 เกิดจาก 2 คูณ 2 เกิดจาก 2 คูณ 2 เพราะฉะนั้นในวงกลมสีฟ้าก็จะเป็นตัวประกอบของ 96 96 เกิดจาก 2 คูณกันกี่ตัว นับก่อน 1 2 3 4 5 2 คูณกัน 5 ตัวก็จะเป็น 2 ยกกำลัง 5 คูณกับเลข 3 ก็จะได้ว่า 96 เท่ากับ 2 ยกกำลัง 5 คูณกับ 3 นั่นเองค่ะ โอเค ต่อไปเขาบอกว่าการแยกตัวประกอบโดยใช้แผนภาพต้นไม้ทำได้โดยเขียนจำนวนที่กำหนดในรูปของการคูณเหมือนที่ครูสาธิตไปเมื่อกี้ค่ะ โอเค ต่อไปเราจะแยก 48 เมื่อกี้เราแยก 48 โดยการคูณและการตั้งหารไปแล้ว เราลองมาแยกโดยใช้แผนภาพต้นไม้กันบ้าง 48 เกิดจากอะไรคูณกันคะ เกิดจาก 8 คูณกับ 8 คูณกับ 6 ซึ่ง 8 สามารถแยกได้อีก 8 เกิดจาก 4 คูณกับ 4 คูณกับ 2 6 เกิดจาก 2 คูณกับ 3 มีตัวไหนแยกได้อีก 2 แยกได้อีกไหมคะ ไม่ได้ แต่ 4 สามารถแยกได้อีก 4 เกิดจาก 2 คูณกัน 2 ตัว เราก็จะได้ว่าแต่ละตัวเป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เพราะฉะนั้น 48 เกิดจาก 2 คูณกัน 1 2 3 4 ตัวและคูณกับ 3 กลายเป็น 2 ยกกำลัง 4 คูณกับ 3 นั่นเองค่ะ ต่อไปเราลองมาฝึกทำโจทย์กันดีกว่านะคะ เด็กๆเปิดไปหน้าที่ 13 ค่ะ มาดูที่ข้อแรกเลย เขาบอกว่าการเขียนจำนวนในรูปการคูณต่อไปนี้ เป็นการแยกตัวประกอบหรือไม่ เพราะเหตุใด ข้อที่ 1 เขาบอกว่า 10 เท่ากับ2คูณ5 10 เท่ากับ2คูณ5จริงหรือเปล่า2คูณ5เท่ากับเท่าไหร่คะ2คูณ5เท่ากับ10โอเคอันนี้คำตอบถูกเดี๋ยวเราลองมาดูว่า2กับ5เป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่าคะ2กับ5เป็นจำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นการแยกตัวประกอบนะคะ ต่อไป25เท่ากับ5คูณ5เช็คก่อน5คูณ5เท่ากับ25ตรงนี้ถูกต้อง5เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ5เป็นจำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นการแยกตัวประกอบเช่นกันค่ะ ข้อที่3 56เท่ากับ2คูณ4คูณ7เช็คกันก่อนดีกว่า2คูณ4เท่ากับ8 8คูณ7เท่ากับ56ตรงนี้คำตอบถูกต้องต่อไปเราลองมาเช็คดูว่าแต่ละตัวเป็นจำนวนเฉพาะหรือไม่นะคะ2เป็นแต่4เป็นไหมคะ4ไม่เป็นเพราะว่า4สามารถแยกได้อีก4เกิดจาก2คูณกับ2นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นการแยกตัวประกอบหรือเปล่าคะไม่เป็นเพราะว่ามี4ที่ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ4ไม่เป็น จำนวนเฉพาะ ต่อไป56เท่ากับ2คูณ4คูณ3เอ๊ะเหมือนข้อเมื่อกี้หรือเปล่าข้อเมื่อกี้เขาบอกว่า56เท่ากับ2คูณ4คูณ7เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช่ไหมเอ่ย ตรงนี้คำตอบก็ไม่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเป็นการแยกตัวประกอบหรือเปล่าคะ ไม่เป็นอย่างแน่นอนเพราะว่า56ถ้าเราแยกตัวประกอบจากข้อนี้ จะได้เป็นเท่าไหร่56เท่ากับ2คูณใช่4ไหมคะถ้าแยกตัวประกอบ ไม่ใช่4เกิดจาก2คูณกับ2คูณกับ7นั่นเองค่ะ ข้อต่อไปเขาบอกว่า18เท่ากับ2คูณ3คูณ9เอ๊ะใช่หรือเปล่านะ18เท่ากับ2คูณ3คูณ9ไหมคะ2คูณ3เท่ากับ2คูณ3เท่ากับ6 6คูณ9ได้เท่าไหร่6 9 54เพราะฉะนั้นตรงนี้เท่ากันไหม ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเป็นการแยกตัวประกอบหรือเปล่าเอ่ย ไม่เป็นอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวครูขอลบตรงนี้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ 18 ต้องเกิดจาก อะไรคูณกัน 18 เกิดจาก 2 คูณกับอะไรนะ ทดก่อน18 เกิดจาก 2 คูณ 9 แต่ว่า 9 เป็นจำนวนเฉพาะไหมคะ 9 ไม่เป็น 9 เกิดจาก 3 คูณกับ 3 เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า 18 เท่ากับ 2 คูณ 3 คูณกับ 3 นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว ข้อที่ 6 เขาบอกว่า 30 เท่ากับ 2 คูณ 5 คูณ 3 จริงหรือเปล่าเอ่ย 2 คูณ 5 ได้เท่ากับ 2 คูณ 5 ได้เท่ากับ 10 10 คูณ 3 ได้เท่ากับ 30 เพราะฉะนั้น 2 ฝั่งนี้เท่ากัน แต่เราลองมาเช็คกันก่อนว่า แต่ละตัวเป็นจำนวนเฉพาะหรือเปล่าเอ่ย 2 5 และ 3 ล้วนแล้วแต่เป็นจำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นการแยกตัวประกอบหรือเปล่าคะ เป็นนะคะ เพราะว่าทุกตัวเป็นจำนวนเฉพาะนั่นเองค่ะ เก่งมากเลย โอเคค่ะ ต่อไปเรามาช่วยกันสรุปดีกว่า สรุปว่าการแยกตัวประกอบคืออะไรคะ การแยกตัวประกอบคือการเขียนอยู่ในรูปของการ อะไรเอ่ย คูณหรือหารคะ การคูณการของจำนวนเฉพาะนั่นเอง เขาบอกว่าจำนวนคู่ทุกจำนวน เมื่อแยกตัวประกอบแล้วจะมีจุดๆๆเป็นตัวประกอบทุกจำนวน ที่ครูย้ำซ้ำๆจำนวนคู่จะต้องมีเลขอะไรเป็นตัวประกอบคะ มีเลข 2 เป็นตัวประกอบเสมอถูกต้องนะคะ มีคนตอบผิดหรือเปล่าเอ่ยรู้นะ กลับไปทบทวนกันเยอะๆนะคะ ต่อไปเขาบอกว่าจำนวนที่ลงท้ายด้วย 0 และ 5 เมื่อแยกตัวประกอบแล้วจะมีจุดๆๆเป็นตัวประกอบทุกจำนวน จะมีอะไรนะ ใช่0ไหมคะ ใช่ไหมเอ่ย ไม่ใช่เพราะว่า0ไม่ใช่จำนวนเฉพาะต้องมีเลข อะไรคะ ใช่เลข2ไหม ไม่ใช่เพราะว่า2หาร5ไม่ลงตัว เพราะฉะนั้นจะต้องเป็นเลข 5 นะคะ จะมี 5 เป็นตัวประกอบทุกจำนวน เหมือนที่ครูสรุปไปเมื่อกี้เขาบอกว่าการแยกตัวประกอบจะต้องเขียนอยู่ในรูปการ อะไร การคูณกันของจำนวนเฉพาะนั่นเองค่ะ โอเค และเมื่อกี้ครูสอนไปกี่วิธีนะ การแยกตัวประกอบมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เยอะไปนะคะ มีทั้งหมด 3 วิธี 3 วิธีได้แก่การคูณ มีการคูณแล้วต้องมีการ การหารหรือว่าการตั้งหารนะคะ และวิธีสุดท้ายก็คือการเขียนอยู่ในรูปของแผนภาพต้นไม้นั่นเองค่ะ โอเคเด็กๆ อย่าลืมกลับไปทำด้วยนะคะ ครูฝากเด็กๆ ไปฝึกทำในใบงานแล้วก็กิจกรรมฝึกทักษะของหนังสือเรียนอจทหน้า 14 นะคะ แล้วสามารถกลับไปฝึกต่อได้อีกใน แบบฝึกหัดของอจทเช่นกันนะคะ คลิปต่อไปนั้นครูบิวจะสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไร ติดตามกันต่อนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education